ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเล่าความฝันกับคุณยายทองศรีเนาะค่ะ คุณยายทองศรีนี่เพิ่นกับฝันเนาะค่ะฝันเกี่ยวลูกเขยเนาะค่ะ ฝันว่าลูกเขยนี่ไปซื้อที่ดินเนาะค่ะ เพิ่นกะเฮ็ดนาเนาะค่ะ เฮ็ดนาแล้วก็สร้าง บ้าน แต่ว่าบ้านเพิ่นเป็นน้อยๆยาวๆเนาะค่ะ น้อยๆยาวๆเป็นสี่เหลี่ยมเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ มือใหม่เพิ่นกะฝันเรื่องเก่าอีกเนาะค่ะ ก็ฝันเห็นลูกเขย เฮ็ดบ้านน้อยๆหลังน้อยๆยาวๆอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะฝันเกี่ยวความเก่าของเพิ่นเนาะค่ะ คุณยายทองศรีค่ะ ตื่นขึ้นมา เพิ่นก็บ่ได้ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือเรื่องจริงเนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาบอกแม่ว่านกฮ้องบอกเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฮ้องบอกเลข ตัวน้อยๆเนาะค่ะนกตัวน้อยๆมาจับบอนปิ่งปลาเพิ่นว่าอยู่ในครัวเนาะค่ะ มายืนฮ้องบอกเลขสามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวที่สองก็มาบินมาจับ หม่องเดียวกัน ก็มาบอกว่าแม่นอีดีแม่นอีดีเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม แม่นอีดีเพิ่นว่าความฝันของคุณยายทองศรีนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายทองศรีพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กสวัสดีค่ะ คุณยายทองศรีค่ะ
ดีค่ะจ้า
สวัสดีค่
ค่ะ
จ้
ะ
สวัสดี
ส
า
ค่ะคุณยายค่ะ
วัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรีคือเก่าแล้วค่ะท่านผู้ชมได้ยินมาว่า
นี่ฝันอยู่
คุณยายนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเกี่ยวกับลูกเต้าเพิ่นนี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิให้แนวทางเนาะค่ะเนาะตัวเลขกับท่านผู้ชมของเรา ก็ฟังจากปากของคุณยายเนาะค่ะว่าคุณยายเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดคุณยายฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ยฝันว่าบอกลูกเขยมันไปซื้อดิน ซื้อดิน4 ไร่เพิ่นว่าเพิ่นเอาดำหน้าเพิ่นดำหน้างามงามเขามันนั่นเขาบ่ทันได้ปงดอกหางามมันดำแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ขาวจานพานอยู่เอา อีหยังคือดำหลายแท้ดำหลายตัวดิน4 ไร่เท่านี้เพิ่นว่า ดิน 4 ไร่เท่านี้ก็ดำเบิดตัวเพิ่นว่าเอา
ค่ะ
มาดำเฮียงมันก็ปลูกเฮียนน้ำอันนั้น ปลูกเฮียนน้ำคลองหน้ามันนั่นมันก็เป็นหน้าห้อง เฮียนห้องเดียวนั่นยาวไปน้ำผาหน้า
ยาวไปน้ำคลอง
ยาวไปน้ำอันไหนมันก็ดำไปซื่อๆไปงามๆเป็นหนาไปงามๆ
อืม
เฮียนมันก็ไปจังซั่นเอา มันสิว่าอีหยังเลยจังมาปลูกอยู่มาปลูกอยู่ผิดตัวอยู่ผิดละสำบายเพิ่นว่า
ค่ะ
เอา คือพี่บาทแต่บอกกันนี่แม่ก็เลยว่าเพิ่นมันเกลียดนี่กูบอก แม่ก็เลยเศร้าถามมันก็เลยบ่ปากเศร้าถามมันก็หนี หนีเราก็ตื่นพร้อมหูเมียพร้อมนะ
อืม
มันขึ้นรุ่นมาแม่เรามาฝันต่อบาน
ค่ะ
ขึ้นรุ่นมาว่าฝันต่อว่ามันอัน มันพอไปปลูกเฮียนผัดบ่แม่นอันนี้เฮียนก็เฮียนอันตัวเก่านั่นล่ะ เฮียนห้องเดียวนั่นยาวไปนำหน้านั่น แต่แม่นเฮียนตัวนั้นล่ะ เอาเพิ่นออกไปอยู่พุ่นว่าซั่น ง่วงมาอยู่หยังอยู่พี่ละอยู่คนเดียวนี่ล่ะ สำบายหัวใจแน่เพิ่นว่า
อื
เพิ่นว่า
ค่ะ
ม
เอา บอกคือบ้าเนาะบักอันนี้ก็ว่ากับมันแต่จังซี่
ค่ะ
อืม
มันก็บ่ว่าจังไดก็ว่ามันก็อวยหลังใส่แม่มันก็ย่างเข้าในเฮียนมัน
ค่ะ
ก็แล้ว ก็บ่มีหยังก็ว่าเท่านั้นก็บ่ได้ฮ้ายได้ด่ามันหยัง
ค่ะ
ปกติลูกเขยของคุณยายนี่อยู่นำคุณยายบ่คะ
เออนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะผู้คนไทยนี่ล่ะเว้าผู้คนไท้ยนี่ล่ะ
โอ คนไทยค่ะ
อยู่นำกันเนาะค่ะ
แม่เพิ่นย้านมันไปย้านมันป่วยย้านมันโซแม่คิดไปซั่นนะแม่คันซั่นมันก็บ่จื่อไว้ได้ดอก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้คิดว่าได้เว้าให้หมู่เจ้าฟังให้หมู่เจ้าแก้ให้ข้อย <laughs> ให้มันอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นดอก
ค่ะ แต่ว่าก็ฝันเกี่ยวสองมื้อเนาะ
เออมันเรียนขึ้น
ก็เฮือนหลังเก่า
บาด เออเฮียนบนเก่าบาดนี้แม่เพราะว่า บาดนี้ฝันแล้วยังมื้อแลงมาคั่นเห็นเมียเพิ่นแล่นขี่รถแล่นแถแหล่แถแหล่ลงมาเอ้า
อืม
อุ้ยนกบอกเลขข่อยนกบอกเลขข่อยเพิ่นว่า นกบอกเลขข่อยว่านะนกอีหยังก็บ่ถาม
อืม
ค่ะ
มันก็เว้าดูหลายก็เลยว่ามันบอกตัวใดล่ะ544 544
โอ้ตัวนี้บ่ได้ฝันบ่ยาย
บ่ได้ฝันตัวนี้ลูกสาวนี่
โอ้ค่ะความจริงบ่ได้ฝัน
ค่ะ แต่ว่าลูก
544 544เพิ่นว่าบ้านมันก็มีนกตัวหนึงเพิ่นว่ามาก็ว่า แม่นอีหลีแม่นอีหลี
โอ
เสียงคน้ได้แม่เพิ่นว่า
สองตัว
เพิ่นก็มาจับอยู่ใกล้ๆกันบ่ยาย
เออ มันจับหรือมันจังไดล่ะนาง
จับตรงไหนมันบินมาหมองที่เป็นปิ้งปลาน่ะ
อื
อยู่ครัวนี่เด้ครัวอยู่เฮียนเด้
ม อยู่เฮือนเนาะเพราะว่าเฮือนก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะค่ะ
เออ หุ่นเฮียนหลังถึงนั่น
แต่ว่า
โอ้ค่ะ
แต่ว่าคุณยายระแวงเนาะฝั
ระแวง
นว่าความคิดของผู้เฒ่าโบราณคิดว่าลูกเต้า
ว่าย้าน เออก็คิดจังซั่น
สิป่วยสิโซ
ก็คิดจังซั่นล่ะระแวงใจ
เพราะว่าในความฝันว่าลูกนั่นอยากออกไปอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านผู้เดียวอยู่มันจังบ่ทุกข์ใจ
เออ
บ้านนี้ตกยามมื้อเช้ามา
ยังมื้อแลงอีกพุ่นแหล้วค่ำมาจนว่านี่พี่แล้ว
ฝัน ยามมื้อแลงมาก็ฝันความเก่าอีก
เออ
ตกมายามมื้อเช้า นกพาไปบอกเลข ลูกเขยเพิ่นหลังว่าออกเฮือนแม่นบ่
บอกเลขลูกสาวค่ะ
บอกเลขลูกสาวก็เป็นเกี่ยวของกับ บ้านเพิ่นเนาะ
ก็เกี่ยวแม่ก็เกี่ยวอยู่ก็ว่าคันแม่นอันนี้มันเลขบ่
ค่ะ ความฝันก็สังหรณ์บ้านนี้นกมาฮ้องก็สังหรณ์เนาะ
เออก็คิดอยู่
ค่ะ
คิดว่าจั่งซั้นล่ะ ในใจก็ได้
เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาหาคุณยายบ่ว่านกบอกเลขเพิ่น
ลูกสาวน่ะบ่
ค่ะ
เออก็ขี่รถลงมายังว่ามันมืดแล้ว
อันตอนนี้ยามค่ำๆบ่ยาย
ค่ำๆมันแฮงมาบอกค่ำๆ6
อืม
โมงแล้วบ่
เพิ่นบอกตัวใดก็ยาย
544 544เพิ่นว่า ตัวยังมาสอดมาว่าแม่นอีหลีแม่น
อ๋อ โอ
เขา
้
ว่า
แต่นกแบบเดียวกันชนิดเดียวกัน
ก็มันถามมันเกี่ยวมันนก
นกน้อยแบบเดียวกัน โตคือกันเพิ่นว่า มันก็ฮ้องว่าแม่นอีหลี แม่นอีหลี
แม่นอีหลี แม่นอีหลี
ตัวหนึ่งว่า 544 544 ตัวที่สองบินมาก็ว่าแม่นอีหลี แม่นอีหลี
เออ ก็เสียงคนอยู่แม่ บ่แม่นเสียงนกเพิ่นว่า
ค่ะ ลูกสาวของคุณยายเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างหลังนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นบ่กล้าออกสื่อเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากตัวเลขมานำคุณยายค่ะ เพราะว่าคุณน้าเพิ่นก็ที่เป็นคนที่มักสิถืก
ถืกเลข
ถืกลอตเตอรี่ดุค่ะท่านผู้ชม รอบนี้เพิ่นก็บ่ได้ฝัน แต่ว่าเพิ่นได้แนวทาง บาดนี้บังเอิญมาคุณยายมาฝันเกี่ยวกับสามีเพิ่น ว่าสามีเพิ่นนี่ออกไปซื้อดิน ไปซื้อที่นาแม่นบ่คะคุณยาย บาดนี้เพิ่นก็ดำนา แล้วก็ไปปลูกบ้านไว้ เป็นบ้านห้องเดียวยาวไปนำทุ่งนา ยาวไปคือกันแท้นี่บ่คะคุณยาย
เออ ยาวอะละไปงามคือไปก็คือจังงามๆ
เพิ่นก็ไปอยู่ผู้เดียวเพิ่น
เออ
อายุลูกเขยของคุณยายนี่จักปีละคะ
ว่ามัน 63
63 เนาะค่ะเนาะ
เออ อีผู้เมียน่ะ 44
อ๋อ ที่ผู้นกมาบอกเลข
44
44 อายุก็ตรงกันกับ
แต่จังว่า
นกมาบอก
เออ ยังหญิงมันว่า มันสิถืกใบรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ มันเลยหลายตัวจะไปซื้อ
ค่ะ
นำ
บ้านเลขที่เพิ่นจังได๋
15
51
บ้านเลขที่ 51 เนาะ เพราะว่านกมาเกาะอยู่ครัวเนาะ หม่องปิ้งปลา เพิ่นว่ามาฮ้องบอกเลขค่ะ บัดนี้บ้านหลังที่คุณยายในความฝันนั่นคือบ้านที่เพิ่นอยู่บ่ คลับคล้ายคลับคลาบ่ หรือเป็น
บ่แล้ว มันปลูกไว้เป็นห้องเดียว มันก็ปลูกไป เป็น มันยาว
เป็นยาวๆ บ่ยาย
จังว่าคือจริงอะ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงเนาะคุณยายเนาะ
ห่วงคือ
ตามโบราณโบราณ ฝันนี่ ฝันก่อนสิแจ้งบ่คุณยาย หรือฝัน
เออ ฝันแล้วก็หูเมียลุกอยู่
ค่ะ แต่ว่ากับบังเอิญเนาะคุณยายเนาะ คืนแรกฝันไปแล้ว คืนที่สองยังมาฝันต่อเรื่องเก่าอีก
เอาเมียมาว่า อันนี้นกบอกเลขก็คือจังหวางเอานี้มันสิถืกเลขอีหลีบ่แม่
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนกสิมาให้โชคก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
เอาเทื่อมันให้โชค เทื่อมันมีโชคเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เจ้าของมันมีโชคนำ
ค่ะ
ก็มันยังบ่เคยซื้อเลย มันยังว่าสิไปซื้อ สิไปซื้ออยู่
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเลยก้อนบาทมันยังว่า
ค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณยายก็มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณยายได้หลายเนาะค่ะ ที่มาให้ความฝัน ที่มาให้แนวทางตัวเลขของท่านผู้ชมของเฮาเนาะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะ คุณยายทองศรีนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม คืนแรกนี่เพิ่นฝันว่าลูกเขยเพิ่นไปซื้อที่ดินเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ ไปดำนาเนาะค่ะ เพิ่นก็ปลูกบ้านเนาะค่ะ บ้านก็บ้านหลังน้อยๆ ยาวๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าหลังน้อยๆ เฮ็ดยาวๆ ไปนะ นำงานนาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็ฮู้เมือเนาะค่ะ ฮู้เมือคืนใหม่เนาะค่ะ คืนต่อมาเพิ่นก็ฝันอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ฝันเรื่องเก่าอีกเนาะค่ะ ฝันว่าลูกเขยเพิ่นสิออกเฮือนไปอยู่คนเดียวเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะเฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆ ยาวๆ เพิ่นว่าเนาะค่ะ สี่เหลี่ยมน้อยๆ ยาวๆ เพิ่นว่าเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาอีก ในมื้อใหม่อีกเนาะค่ะ ลูกสาวก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ตัวนี้เป็นเรื่องจริงค่ะท่านผู้ชม เป็นเรื่องจริง ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา ก็มาฮ้องบอกแม่ว่า แม่ แม่ นกมาบอกเลข เพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม นกมาบอกเลข เพิ่นก็มาบอกเลข 544 เนาะค่ะ ก็มีนกตัวหนึ่งออกมา ก็มาบินมาอีก เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็มาบินมาจับหม่องเดียวกันเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าแม่นอีหลี แม่นอีหลี เพิ่นว่าเนาะค่ะ นกตัวที่สองมาบอกว่าแม่นอีหลี แม่นอีหลี ตัวแรกว่า 544 544 ค่ะ กะอายุของลูกเขยเพิ่นกะ 63 ปีเนาะค่ะ 63 ปี กะอายุลูกสาวที่นกบินมาบอกเลขกะ 44 กะตรงกันกับนกมาบอกเนาะค่ะท่านผู้ชม กะบ้านเลขที่เพิ่นกะ 51 ค่ะ 16 กุมภา 2567 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ